สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์มดบางแพเล่าผี Channel ผีสาว ที่คอนโดกลางกรุง เรื่องเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์โดยตรง ที่เจอเจอมาด้วยตัวเอง แม้มันจะผ่านมานานแล้วแต่ก็ไม่เคยลืมความสยองนั้นเลย คือเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ช่วงนั้นผมได้ไปศึกษาอยู่ในสถาบันแห่งหนึ่ง แถวสี่แยกเกษตร จึงมีความจำเป็นต้องหาที่พักใกล้ๆก็ไปได้คอนโดแห่งหนึ่งในตลาดพงเพชร เป็นคอนโดที่เก่าๆ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะราคาถูกดี ก็เลยตัดสินใจเข้าพักกับเพื่อนอีกคน อยู่มาได้สองเดือน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วคืนหนึ่งผมก็หลับฝันไปว่า ห้องที่ผมอยู่มีคนมาอยู่ เป็นคนที่ผมไม่เคยรู้จักเลย เป็นสองสามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ในฝันนั้นทั้งคู่กำลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง ด้วยเหตุของการหึงหวง ผมซึ่งได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้แต่ยืนดู แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผู้เป็นสามีได้ยกมีดขึ้นมาแทงภรรยา โดยแทงข้างหลังติดประตูหน้าห้อง ชุดนอนที่ผู้หญิงใส่จากสีขาวกลายเป็นสีแดงของเลือดไปหมด ผมหวีดร้องสุดเสียงแล้วก็สะดุ้งตื่น ตื่นมาผมรู้สึกตกใจกับฝันนี้มาก มันเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมาก หลังจากนั้นผ่านไปสองอาทิตย์โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนผมลืมลืมมันไปบ้างแล้ว เหตุการณ์สยองที่ผมไม่มีวันลืมก็เกิดขึ้น คืนนั้นเกือบจะเที่ยงคืน ผมกับเพื่อนไม่ได้ออกไปไหน ก็เลยนอนดูทีวีอยู่ที่ห้อง ผมสองคนนอนคู่กันอยู่บนเตียง โดยเพื่อนผมนอนอยู่ด้านในติดกำแพง ผมอยู่ด้านนอก ทีวีอยู่ปลายเท้า ขณะนั้นผมปิดไฟในห้องหมด มีแต่แสงไฟของถนนด้านล่างสาดเข้ามาจากระเบียงที่เป็นกระจก ลืมบอกไปว่าผมอยู่ชั้นแปด กำลังนอนดูทีวีอยู่เพลินๆ ผมก็เกิดตัวแข็งขึ้นมา ที่เขาเรียกว่าผีอำ จะพูดหรือขยับตัวไม่ได้เลย เพื่อนผมก็นอนดูทีวี แต่ก็เรียกให้ช่วยไม่ได้ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีได้ มีอะไรบางอย่างทำให้ผมมองไปที่มุมห้องทางซ้าย ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวแต่เปื้อนๆสีแดงเต็มตัว เดินออกมาจากมุมห้องมาที่ผม ผู้หญิงคนนี้ผมที่ยาวมากๆปิดหน้าตาจนมองแทบไม่เห็นหน้า เธอเดินมาหยุดที่ข้างๆเตียงที่ผมนอนอยู่ ผมรู้สึกถึงเตียงที่ยุบตัวลงเวลาที่เธอนั่งลง เธอนั่งหันข้างให้ผมนานมากก่อนที่เธอหันมามองแล้วยื่นมือมาบีบที่ไหล่ผม มาถึงตอนนี้ผมสติแตกแล้ว หวีดร้องสุดเสียงแล้วก็หายจากอาการตัวแข็ง ร้องไห้จนเพื่อนตกใจ เช้ามาผมก็เลยย้ายห้อง แต่ยังอยู่ชั้นแปดเหมือนเดิมแต่เป็นห้องสุดทางเดิน หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ผมก็ได้คำตอบ วันนั้นผมเจอเพื่อนคนหนึ่งที่ป้ายรถเมล์ ผมเล่าเหตุการณ์นี้ให้เขาฟัง เขาก็มาสะดุดใจว่าเหตุการณ์เหมือนข่าวในหนังสือพิมพ์ที่เขาอ่านเจอเมื่อสองปีที่แล้ว ผมเลยไปค้นดูกันแล้วก็จริงดังที่เพื่อนสงสัย เหตุการณ์เหมือนที่ผมฝันทุกอย่าง ผมเลยทำบุญไปให้ตามชื่อที่ได้มาจากหนังสือพิมพ์ เธอคงรอคอยใครสักคน ที่ติดต่อกับเธอได้เหมือนผม นี่คือเหตุการณ์สยองของผมที่ไม่มีวันลืม อ๋อ จะบอกว่าคอนโดที่อยู่ในตลาดพงเพชร ห้องที่ผมอยู่คือ ห้อง แปดทับหนึ่งเก้า เผื่อเพื่อนๆจะแวะไปเยี่ยมเธอ เหตุการณ์ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่าเจอผี ก็แล้วกัน